ขอบคุณกรรมการ ที่ใจขอบคุณพี่น้องดงดีที่นำดงขึ้นด้วยพี่น้องประชาชนที่ร่วมด้วยช่วยกัน กันมาหลายวันแล้วนะครับ
แม่หลบ แม่ขวางทาง
ครับ ขอแจ้งพี่น้องพี่น้องนะครับสำหรับถุงกลางนะครับถุงกลางเราไม่ได้นำไปแห่นะครับ ครับสำหรับถุงกลางนะครับเราไม่ได้นำไปแห่นะครับเพราะเราจะ อ่านี่นะครับน้องๆนะครับรวมทำบุญกระตุ้นกับเพื่อที่กันเลยนะครับอ๋อพระครูพิเศษธรรมทานเจ้าอาวาสวัดบางใหญ่หรือว่าอาจารย์ตามนะครับอ่าใส่ซองมาแล้วนะครับวันนี้ครับก็ก็อนุโมทนานะครับการนมัสการพระครูพิเศษ ธรรมทานนะครับหรือว่า ธรรมโนนะครับ อาจารย์นะครับอาจารย์ธรรมโนนะครับไม่ได้ว่ากันก็เป็นกำลังใจมานะครับ ครับสำหรับภูมิกลางนะครับอ่าคนบางฐานยังไม่ได้ปิดนะครับเมื่อกี้อย่างมัวมัวอ่า รับประทานอาหารกันบ้างอ่า แล้วก็ดูน่ารักไปบ้างนะครับมากกว่ายังไม่ได้ปิดผมนะครับ